จะจบแล้ว โอเค อ้า ไอ้ไม้ไอ้เหี้ย
<laughs> หนูว่าแหละ <laughs> หนูว่าแหละ
ความ ความเนียนนี้
เฮ้ยทำไมไม่มีใครเจอศพเลยหรอ
ไอ้เหี้ยกูจะบอกว่ากูเห็นเข้ามาในห้องกูเห็นไม้เดินไปตอนแรกไม่คิดอะไรพอเดินกลับมากูรู้ชะตากรรมแล้วไอ้เหี้ยกูคอขาดแน่นอนเลย
ไอ้เหี้ยกูไป
โอ้โหไอ้ไม้ไอ้เด็กเป็ดเอะอะฆ่าเอะอะฆ่าอ่ะมีกี่คนแล้วครบยัง ไป
อุ้ยเป็นอีกแล้ว
อยากเป็นฆาตกรจังโว้ย
โอ้โหเหี้ยแล้ว กูกูตกใจไอ้เหี้ยกูกดผิด
กูสงสัยอยู่สองคน
มึงสงสัยแล้วมึงมึงอ่ะมึงรู้ปะเนี่ยไอ้ไม้ตายเนี่ย
กูรู้มีนครกับยูไดอะออกมาจากห้องแล้วก็นครอะ ออกมาจากห้องไฟก่อนหน้านั้นแล้วไฟมันตัด
กูกูเห็นพี่ไก่กูเห็นล่าสุดกูเห็นพี่ไก่เอาสรุปว่า
กูซ่อน
เสียงแม่งโคตรขาดเลย
กูไม่รู้ว่ากูโหวตไอคอนอะแต่จะตามก็ตาม
อ่ะกูบดด้วย แต่กูไม่แน่ใจอ่ะเพราะกูเห็นกูเห็นแค่พี่ไก่กับยูได
กูไม่แน่ใจ
กูไม่อยากเสียใครไปกู skip แล้วกันเหี้ย
มันทัน
ทัน
<laughs> ก็ไฟมันดับไปเหี้ย กูไม่
ไม่อยากเสียใครไปอ่ะ
เฮ้ยเขาหลังถ้า ถ้ามีคนตายไปหาศพดีกว่าเฮียจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนตามสิไป
เฮ้ย
อันนี้ห้อง เรียบร้อยโคนันกู
คือใครคือ
อันนี้ใครเจอพี่ไก่เจอเหรอ
กูเจอกูเดินกลับมาพอดีคนเดินมากูใครวะคนทางขวา
เนยเอง เนยเดินออกมาจากห้อง navigator แล้วก็เจอพี่เลย
อันนี้ผมเจอผมอยู่กับยูไดผมเห็นยูไดยูไดอยู่ตรง ตรงตรงไหนวะ navigator ตรงตรงหน้าไอเนี่ย
ใช่ใช่ว่าเนยเดินผ่านเขารอบหนึ่งว่าเนยไปเชื่อมไฟเสร็จแล้วก็เดินมาก็ยังเจอ
คือไม่เคยเจอเนยเลยตั้งแต่วิ่งมา
ก็หนูอยู่กับพี่ไก่
ป้าอยู่ไหนเนี่ย
อยู่แถวแถว navigator คือขึ้นคือขึ้นมาจากข้างล่างอ่ะคือขึ้นมาจากข้างล่างข้างล่างขวาแล้วขึ้นมาเจอยูไดตรงแถวแถวทางเชื่อมสามแยกอ่ะ
ตอนนี้มึงคิดว่าใครป่ะ
ไม่รู้ แต่คิดว่าเป็นนคร กับกับอ่ากับแออคนเนี้ยอ่าเนยอ่ะเพราะว่าไม่เจอเนยเลย
เนย
ใครยังไม่เสร็จ
หนู
สีเหลืองใครไฟยังไม่เสร็จครับ
เอาตัวแท็ก
กูจะเสร็จแล้วเดี๋ยวกูเดินตามไป
เหี้ย
เดี๋ยวรอคนมาซ่อมไฟแล้วก็ฆ่าซะโอเคปะ
พี่ฟีฟ้าเพราะว่าพี่เดินออกมาคนเดียวมีการล็อกประตูด้วย
ฮะ
ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
คือตอนเดินผ่านอ่ะมันประตูมันล็อกอยู่แล้วแล้วก็ขึ้นไปเห็นอยู่สองคนก็เลยลงมาด้วยกัน
อันแน่ อันแน่
อ่ะกูโหวตตัวเอง
สารภาพนะไอ้หนู
เหี้ย
เอาตรงนะ เอาตรงเลยนะ
อืม
มันเกมเนี้ยจบไวมากถ้ามึงไม่ไม่ฆ่ากูอย่างไกลเลยสัตว์ ไอ้สัตว์มุดท่อต่อหน้ากูเลย
กูกูตกใจไอ้เหี้ยกูกดผิด
ไอ้ไม้เหี้ย
เจอศพตรงไหนครับ
ห้องสีเขียว
ห้องสีเขียวเลยเหรอ
ใช่ในห้องสีเขียวเลยแกน่าจะดูกล้องอยู่แล้วก็ดู
ไอ้นครบริสุทธิ์เดินผ่านกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย
แล้วเนยไปทำอะไรห้องสีเขียวอ่ะ
อ่ะเนยไปต่อสายไฟ
อ้าวเรียบร้อย
ใครรูดนะ
ยูไดหลุดงั้นตัดยูไดออกเหลือพี่ไก่คนเดียวที่น้องใส่
อืม
อะไร
โอเค เหลือคอมอันหนึ่ง
เหี้ย
อย่าอย่าพูดดิหนู
กำหมัดเลย เฮ้ยมันจะติดอยู่แล้ว
ใครอยู่ไหนครับ
อยู่ห้องไฟ
โอเคงั้นพี่ไก่ชัวร์
กูเฉยเลย
เพราะว่าตรงนี้มันมีท่อซึ่งท่อไปอยู่ห้องห้องไฟได้
อย่า กูตัวเองก็ได้สัตว์
อ่ะแสดงว่าจบแล้วอ่ะงั้นอะ
กูบอกแล้วไม่เชื่อกู
คนเราอุตส่าห์ไว้ใจ
ไอ้ฟ้าเป็นไงอะกูบอกแล้วโคนันมาแล้วกูอะ
คนนั้น กูสองคนมั่วอยู่เลย
มีอะไรบายแล้วตอนนี้
อยากเป็นป้าแตน มันปิดไม้ยังไงวะไอ้สัส
ถ้าเล่นในมือถืออย่าปิดเลยเดี๋ยวหลุด
มันกูกูชอบ พ่นเองอะดิ
ก็เงียบเงียบดิ มีอะไรสารภาพป่ะ
แดงเหลืองดำอ่ะสามคน ไม่ไม่สีเขียวก็สีขาวครับคนใดคนหนึ่งครับให้เลือก
กูว่าสีขาว
ไปห้องแอดมิน
กูว่าสีเขียว
กูดูชอบกูสี
กูว่าเขียว
เรียกกูเสร็จแล้วกูเดินเล่นได้
กูไอ้เขียวเนี่ยกูก็เสร็จแล้วกูเดินตามแล้วอีเขียวเนี่ยไอ้เหี้ย
สีขาว
ไม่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 ไอ้เหี้ยเดมไอ้เหี้ยเดมเหี้ยไอ้เหี้ยเดม
เนยทำอะไรเหรอเนยเนยอยู่ไหนอะ
เนยอยู่ห้องแอดมิน
เนยเลยเนยอยู่คนเดียวกูเห็นเพราะว่าถาม
กูกูไอ้เดมเดม
เห็น
ไม่ใช่เดมไม่ใช่เดมก็เนยสองคนนะตอนเนี้ย
แมว
แต่กูไม่รู้ว่ามันเพิ่งตายหรือว่าอะไรวะ
เออไม่รู้เหมือนกันก็ระเวงเหมือนกันนะ
ถ้ามันเพิ่งตายอาจจะเป็นพี่ไก่ก็ได้
ตายตาย
กูโหวตเนย พี่ไก่กันแต่สอง
เอาเลยพี่พี่จะได้เสียประชากรอีกหนึ่ง
เอ้ย
โหวตผมพี่พี่ไก่เอาเลยแล้วพี่จะได้รู้โหวตผม
เอาเอาโหวตเลยกูโหวตเลยกูโหวตแน่แหละ
เอาโหวตเลย
อันนี้อันนี้เหมือนเหมือนความหมั่นไส้ส่วนตัวไงก็ไม่รู้
โหวตไป
แต่เวิร์ดในเวิร์ดจะได้ความ
เออเลย
โหวตเลยโหวตเลยเนยเป็น
เออผมโหวตตัวเองด้วยเป็นไงพี่เสียประชากรไปแล้วหนึ่ง
วิทยากร
กูว่าพี่ไก่ว่ะ
โหวตพี่ไก่เนี่ย
ว้ายกูว่าแล้วไง
จบแล้ว ใช่เพิ่มถูก
เป็นไงเกือบแล้ว
ไม่มันกำลังหาจังหวะไงจะแบบเออโหทุกคนเดินผ่าน
เสียชีวิต
ไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โหไมค์มึงทำงี้เลยเหรอ
ฮะ
ไมค์
กูเชื่อพี่ไม่ได้เป็น
ไม่ ไมค์มึงทำงี้เลยเหรอ ไมค์
ทำเหี้ยอะไร
กูถามจริง
ทำเหี้ยอะไรตัด
ๆกูถามจริง
เดินเข้ามาคนสุดท้ายอ่ะ
ไม่มีอะไรสารภาพไหม
หนูว่าไม่ใช่พี่ไมค์ เพราะเมื่อกี้ที่หนูเดินออกมา คือคนที่ซ้อนนะพี่คือพี่ฟ้าปะ
ๆ ใช่กำลังกำลังแก้ไฟอยู่
ไอ้ตัด
แล้วก็มีคนไปกดสวิตช์เล่น อยู่ตอนแรกก็อยู่กับไอเดม ตอนแรกก็อยู่กับไอเดม แล้วก็ไอเดมก็แก้ไฟอยู่ แล้วก็ไม้ก็ฆ่าเดม แล้วมันก็เดินออกไปหรือเปล่า
ซึ่งไม่แต่ตอนหนูเดินเข้ามายังไม่มีใครเดินออกมาเลยนะเพราะหนูถึงคนสุดท้ายแล้วก็เลือก
งั้นกูว่า
หน้าหนู
พี่ไก่โหวตไม้ครับ
หมดเลย อ่ะ
หนูว่าพี่ฟีฟ่าแน่เลย
ไอ้ฟ้าไม่ได้เป็นมีฟ้ามันอยู่กับพี่ตลอดเพราะมันกูอยู่คนเดียวมันตลอดมันต้องแทง
ใช่ ไม่เคยไปไหนเลยจ้ะ
ซื้อใจไงพี่เข้าใจคำนี้เปล่า
เออซื้อใจ
อ้าว แล้วผมจะไปฆ่าเขาทำไมคุณ
ไม่เรา
คุณจันเจ้าหรือเปล่าคุณจันเจ้าอ่ะ
เฮ้ยมึงมึง มึงลองคำนวณเวลาดูนะถ้าฟีฟ่ามันไปกูแยกไปแต่มันไม่มีทางที่สามสิบวิมันแทงได้สี่สามสี่คนหรอก
ไม่ได้ไม่ได้
มันอยู่กับกูมันนั่ง
งั้นมียูไดกับไมค์สองคนจบแค่นี้จบแล้ว
ใช่
อ้าวนี่ไม่ใช่เนี่ยพูดไปยิ้มไปปะเนี่ยเนี่ยพูดไปยิ้มไปเนี่ย
อยู่ห้องข้างบนขวามือไม่ใช่ห้อง
ไอ้ตูนมันเงียบสุดนะเว้ย
ก็ใช่ไงก็ก็มีมึงไงเพื่อนมึงฆ่าตอนหน้ามึงฆ่าตอนหน้าต่อตากูเลย แล้วกูแก้ไฟอยู่กูก็ไม่เห็นไงว่าใครตายแต่กูจำได้ว่าไอเดมมาขึ้นไปแก้อยู่
ยอมนะ
ใคร
ยอมรับซะเพื่อน
บวชเขาบวชบวชให้ตื่นเขาบวช
คุณโคตรโบยผมเลยอะ
เอาเร็วเอางี้เนยถ้าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ไมค์ค่อยโหวตพี่เอาแค่นั้นเองก็ไม่ว่าอะไร
ตูไม่ได้ทำอะไรเลยมันดีเลย
เออมันดีเลย
ได้ไหมล่ะ
เย่ว่ะ
เจ้าเอเลียน
เย่ว่ะ
เพื่อนของผม
ไปฆาตกร
ไปเจ้าเอเลียน
เรียบร้อย ชัวร์ ชัวร์
มีคนเดียวอันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเลยคนเดียว
เราจะเสียเวลากันเลยน้อง
ๆเอออย่าเสียเวลาเลยคนเดียวคุณรู้แล้ว
ๆเอาหลุด
เอาหลุด เอา victory วะ
ใครหลุดวะไอ้บ้าเหรอ
ไม่หลุด
เออ โอ้โหกูว่าแล้วเชียวเป็นไงพี่ไก่การสติ๊กสติ๊กของเราสองคน
ก็ตอนที่กูปั่นไปแล้วกูฆ่าเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนห้องละตัวเปลี่ยนห้อง
เนย
เอ้า
เปลี่ยนเปลี่ยนห้องทำไมอ่ะ
ป้าเปลี่ยนห้องเหรอ
เห็นกด
กูหลุดอะ
เลยนัว
มึงก็เดิมดิ
เราตามไม่ไม่ไปไม่ไม่ไม่น่าใช่เพราะว่า มันดูไม่รู้ว่าจะเกิดการ ออปชั่นขึ้น ไ
ไอเบนดูกล้องอยู่
เกมไวที่หายเลยว่ะ
เป็นกูดูกล้องอยู่
สงสารพี่ใหม่
มึงไม่เห็นมึงไม่เห็นกล้องเหรอกูทามไปดิ
เกมไวเทพหายเลยว่ะ อ่ะอ่ะกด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 
ใครอะกูไม่รู้ไอ้สัตว์มึงก็พูด
ไอเบนไอเบนไอเบน
เป็นกูดูกล้องอยู่
สุ่มสี่สุ่มห้าคิวชิบหายเลยไอเด็กคนนั้น
กูกูเป็นเหี้ยอะไรกูเนี่ย
ให้เรารู้ไงเพราะว่าตูจะได้เข้ามาเล่นด้วย
อ๋อตัวหลุดตัวหลุดไงก็เลยเกมไว
อ๋อเหรอใช่ป่ะกูว่าไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แล้วไปต้องเป็นกูอะไร
โอ้จะฆ่าเนียนๆกูรอมันฆ่าตรงไอ้นี่ก็ได้
เรียบร้อย
จะออกก็ให้มัน report มึงก็จบแล้ว
ไว้กูอีกอะไว้กูอีกอะ
<laughs>